นี้เป็น ซ่อมเกียร์ออโต้ของ เชฟแคปติว่านะครับ ล้างประกอบเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์แผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กนะครับมีกรองเกียร์นะครับกรองแท้นะครับของแท้หมดเลย ชุดคลัตช์นะครับ ชุด O-ring ทั้งหมดซีลทั้งหมดประเก็นทั้งหมดนะครับ เป็นของทานตานะครับแพงหน่อยนะครับชุดซ่อมแพงหน่อยนะครับมีชุดประเก็นสมองครบหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูก torque ใหม่นะครับลูก torque ลูกนี้ใหม่นะครับ เป็นของเชียงกงนี่แหละ แต่ผมว่ามายิงทรายน้ำ ลูกนั้นก็ลูกเก่าที่มันละลายนะครับแล้วตัวนี้เป็นสมองรื้อทุกชิ้นนะครับ ล้างทุกชิ้น ล้างประมาณนี้เลย นะครับ ล้างประมาณนี้เลยล้างทุกชิ้นนะครับล้างด้วยน้ำยาสูตรพิเศษนะครับสะอาดใสกุ้งแล้วก็เปลี่ยนปั๊มหนึ่งลูกนะครับเพื่อปั๊ม นะครับและอะไหล่พวกนี้ก็เตรียมพร้อมประกอบทั้งหมดนะครับ ขอใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะ งานพวกนี้มันก็จุกจิกอยู่ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม เกียร์แคปติว่า ดีเซล